ฐินมีผ้าป่าเขาก็ต้องไปร่วมงาน ทำไมต้องไปร่วมงานเอ้า น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า อยู่ด้วยกันหมู่บ้านใกล้เคียงกันเป็นพันธมิตรกันมันก็ต้องก็ต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าเอ้ยทำไมไม่มาทำไมไม่นั่นไม่นี่โอ้ย ภาระหน้าที่ของของผู้นำชุมชนเขาก็เยอะนะต้องเข้าใจตรงนี้นะครับต้องเข้าใจตรงนี้ มันเหมือนกับไอ้สะพานนั่นแหละ สะพานเอ้าทำไมไม่รองงบประมาณ ทำไมไม่รองงบประมาณล่ะทำไมไม่รองงบประมาณของรัฐมันก็พูดได้พวกมึงนะก็พูดได้ ขอใช้คำนี้นะเออพวกอียานก็พูดได้นะ ต้องรอของงบประมาณสิต้องให้ผู้ใหญ่เขียนเออเขียนเอกสารของงบประมาณมาสร้างสะพานสิพวกมึงก็พูดได้ กูถามหน่อยว่ามันปีไหนจะได้จะเสร็จ อ่าโครงการมาเขียนได้เขียนได้ยังไงล่ะ อ่าพระญาติโยมจะเดินทางยังไงล่ะ นั่นแหละถ้าไม่ใช่คนละไม้คนละมือน่ะ มันเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวผมจะเปิดผมขออนุญาตเปิดคลิปนี้นิดนึงนะ จะได้รู้นะครับคนที่คนที่อยู่ในชุมชนถ้า ดูผมอยู่พวกคุณจะได้รู้ว่าตัวตัวปัญหาคือใคร ตัวปัญหาคือใครนะที่สร้างปัญหาไม่จบที่ผมออกมาพูดโต้ตอบอย่างเงี้ย ขออนุญาตเปิดอันนี้ให้ฟังนิดนึงว่านี่คือตัวปัญหา นี่คือตัวปัญหาถ้าอีนี่ยังไม่ตาย นะถ้าอีนี่ยังไม่ตายหรือยังมีคนไปคบกับมันอยู่ปัญหาปัญหาอยู่ในหมู่บ้านจะเป็นอย่างนี้ครับ จะไม่จบ โอ้ยไก่กับผลโพดเลยพี่น้องเลย ผมจะย้ายรังไก่ไปที่อื่นอยู่
ค่ะสำหรับคนที่อยากเป็นพลเมืองดีบ้างนะคะ เอ่อเรื่องน้ำบาดาลภาพแรกเป็นภาพจุดที่แจ้งโทรแจ้งหรืออะไรยังไงก็ได้ สองกับสามเป็นภาพประกอบนะคะ ในส่วนที่เราถ้าเราไม่รู้เอ่อเรื่องที่อยู่ตามทะเบียนราษฎร์อะไรสามารถที่จะใช้การบรรยายได้ค่ะ อย่างเช่นอยู่ในซอยเดียวกันกับที่นี่ไปในบ้านแม่น้องชมพู่เป็นหลังสุดท้ายในซอยหรือถ้าเป็นในเถียงนาของไอ้ไหลเนี่ย เถียงนานั้นไม่มีบ้านเลขที่นะคะแต่สามารถจะชี้ได้ว่าเป็นของนายอะไรนายอะไรที่อยู่กับนายอะไรนายอะไรแล้วก็ใช้ประกอบภาพ บ้านเลขที่อะไรหรืออะไรจากภาพจาก Google ลองพิจารณาดูนะคะว่าเขาบอกว่า ไอ้พวกที่ไปร้องเรียนสาวิตรีคือพลเมืองดีถ้าเราอยากเป็นพลเมืองดีด้วยแบบนั้นบ้างก็ลองไปดูค่ะนะคะเอาเฉพาะเอาเฉพาะสองที่นี้ก็น่าจะสนุกสนานพอสมควร
มองว่าการร้องเรียน การร้องเรียนเนี่ย เป็นเรื่องสนุกสนาน เอ่อเห็น เนี่ยก็จะไปร้องเรียน เขาจะไปร้องเรียนออนไลน์จะไปร้องเรียนออนไลน์เรื่องเอ่อเรื่องของไอ้ไหลกับน้าตอ ถามว่าตื่นเต้นอะไรไหมเหรอไม่เลย อืมไม่ได้ท้าทายนะแต่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย มันจะเหมือนมันจะเหมือนเกี่ยวกับเรื่องมันจะเหมือนเกี่ยวกับเรื่องสวนยางน้อย เรื่องเจาะบาดาลนะครับเรื่องบาดาลบาเดอถ้าจะร้องเรียนออนไลน์ไอ้ไหลนะ มันจะมันจะเหมือนเรื่องของสวนยางน้อย อืม จะได้ทำมันก็ทำเป็นคอนเทนต์ หลอกควาย ทำเป็นคอนเทนต์หลอกควาย ทีนี้เรื่องเรื่องเรื่องบาดาลนะครับ เรื่องบาดาลเนี่ยมันจะคล้ายๆกับเรื่องสวนยางน้อย อืม จริงๆ ก็ทำไปมันก็หลอกควายไป อืมหลอกควายไป คนที่จะสูญเสียนะครับคนที่จะสูญเสีย โน่นนั่นนี่ มันไม่ใช่ไอ้ไหลหรอก คุณก็จะสูญเสียเพื่อน คุณก็จะสูญเสียญาติคุณก็จะสูญเสียว่าเฮ้ยชาวบ้านเขาก็จะมองว่าอ๋อเนี่ยมึงตัวตัวปัญหา ผมจะบอกให้นะครับ ผมไม่เคยชักชวนใครที่จะไปร้องเรียนป่าไม้ไปร้องเรียนกรมทรัพย์ก็ไม่มี อืมมีแต่แก๊งพวกมึงนั่นแหละ อืม อันนี้บอกตรงๆนะ ถ้าใครวิพากษ์วิจารณ์ก็ตาม เราไม่เคยเราไม่เคยไปร้องเรียน เพื่อที่จะกลั่นแกล้งใครเลย มันเป็นอย่างนั้น เรื่องป่าแบงพวกมึงก็ไปร้องเรียน อ่า เรื่องเรื่องสวนยางน้อยพวกมึงก็ไปร้องเรียนร้องเรียนแล้วมันไปแตะที่ข้างๆพวกมึงก็เดือดร้อนกันเองก็แล้วแต่พวกปอดพวกมึง เออ มึงพวกมึงไม่เข้าใจก็แล้วแต่คนพวกแม่มึงอ่ะเออพวกมึงทั้งนั้น นี่นี่จะไปร้องเรียนไอ้นั่นนะ ร้องเรียนไอ้ไหลร้องเรียนน้าตอก็แล้วแต่พวกมึง ให้พวกให้ให้ชาวบ้านเขาเห็น ให้ชาวบ้านเขาเห็นให้ผู้นำชุมชนเห็น เออ ว่าพวกมึงนี่ตัวปัญหาแม่งชักชวนคนไปร้องเรียนพื้นที่ของชาวบ้านถามว่ากูเดือดร้อนไหมไม่ เออกูไม่ได้เดือดร้อนสักนิดหนึ่งกูจะบอกให้ เออ ไปดูสวนยางน้อยเป็นยังไง สวนยางน้อยทุกวันนี้ไปถึงไหนแล้วมันไปถึงไหนแล้วยัน มึงก็หลอกควายนั่นแหละ ตอนนี้ออกมาออกมาหลอกบิดแตดสันแล้วมึงน่ะ จริง <laughs> มึงออกมาพูดบิดอีกแล้ว จริงๆแล้วไอ้นักกฎหมายสีสุขมันหวังมันหวังว่ามึงมีหลักฐานมากกว่านั้น เออ มันหวังว่ามึงมีหลักฐานมากกว่านั้นอีควาย แต่มึงไม่มีหลักฐานมากกว่านั้นกูยังมีเลยคนอื่นเขายังมีเลยไอ้ไอ้ภาพ นั่นน่ะไอ้ตอมงตอไม้น่ะ ไอ้นักกฎหมายมันก็อยากได้ข้อมูลเด็ดๆเพื่อที่เอาไปเปิดให้มันได้หน้าแต่มันได้แค่นั้น อะไรไม่เคยเห็นผู้ชายพูดแบบนี้เออฟังไว้ครับ กูนี่แหละเออพูดแบบนี้ จะบอกให้ รับไม่ได้ก็ไปมุดหีหมาตาย แล้วมันได้อะไรเนี่ยไอ้สวนยางน้อยเนี่ย ไม่ได้เฮียอะไรหรอก แต่ใครที่ได้ล่ะ อียานวันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งทำไปกี่คลิป อ่าทำไปกี่คลิปล่ะ แต่ละวันแต่ละวัน เขาได้เงินอย่างเดียวเขาไม่สนครับ คนที่หน้าแหกกันนักกฎหมายไอ้สีสุกนั่นแหละหน้าแหก ถูกต้องไหมล่ะ มึงจะออกมาแก้ตัวปากสั่นตำฮีอะไร เออ แล้วไอ้นักกฎหมายสีสุกนะ ไอ้นักกฎหมายสีสุกมันออกตัวไงมันออกตัวแรงมันออกตัวแรงไงเมื่อมันออกตัวแรงแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นอย่างที่มึงพูดไง มันไม่ได้เป็นอย่างที่มึงพูดน่ะมันก็หน้าแหก เออ มันก็หน้าแหกไง มึงก็ออกมาบอกว่าไม่เคยพูดว่ามีคลิปไม่เคยพูดว่ามีภาพว่าอีสัตว์ เออ มึงอะตอแหลของจริง อีเหี้ย มันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้ออกมาตอแหลว่าไม่เคยพูดไม่เคยบอกของขี่กูนี่ มึงแค่ตัวดีตอนนี้คือ ตอนนี้คือจะร้องเรียนเอาอีกแล้วจะร้องเรียนเรื่องบาดงบาดาลโน่นนั่นนี่ให้ร้องเรียนออนไลน์อีปัญญาอ่อน แม้แต่มึงจะหาเงินมาซื้อเครื่องบินขี่มาประเทศไทยมึงยังทำไม่ได้เลยอีควย มันจะมีเงินมาซื้อตั๋วเครื่องบินได้ยังไง เออ ขนาดอยู่ที่บ้านน่ะขนาดอยู่ที่บ้านยังยังกินขนมปังขึ้นลาอยู่เลย รถออดงออดี้อะไรเนี่ยรถออดี้ทิพย์หรือเปล่าอีขยะ มันเป็นอย่างนั้นไง เอาดิ ถ้าบอกว่าไอ้เอ้ยถ้าไอ้ไหลมาพูดไอ้ไหลเป็นคนที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน เอามาดิเรียบเรียงมาดิว่ากูเคยร้องเรียนชาวบ้านเรื่องอะไรบ้าง กูร้องเรียนอะไร กูไม่เคยร้องเรียนชาวบ้านเลย มีแต่เรื่องเกิดขึ้นอยู่ในโซเชียลกูเอามามาวิพากษ์วิจารณ์แล้วกูก็โดนร้อง อ่า กูโดนร้องนั่นนี่มีชื่อกูนั่นน่ะ ไอ้สวนยางน้อยทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวกับกูก็มีชื่อกู <laughs> ตอนนี้เป็นยังไงอ๋อ จะร้องเรียนเรื่องไอ้บดงบาดาลแล้วเอ้าก็แล้วแต่ ทีนี้เป็นยังไงอ่ะป่าแหวงพวกมึงไปร้องเรียน กลั่นแกล้งชาวบ้านไหมล่ะ เออ เนี่ยที่ดอกที่ดินเนี่ย ที่ดินมึงไปร้องเรียน มึงไปร้องเรียนสวนยางน้อยแล้วมันจะมีมันมีปัญหากับพื้นที่ข้างเคียง อ่ามันมีปัญหากับพื้นที่ข้างเคียงแล้วพวกมึงก็หนี พวกมึงก็ไม่รับผิดชอบ มันเกี่ยวกับกูไหม มันไม่ได้เกี่ยวกับกู แต่พวกมึงไปร้องเรียนแล้วพวกมึงไปถ่ายคลิป อ่า ปัญหามันเกิดไงแต่ทีนี้ทีนี้ยังไม่จบอีกนะเดี๋ยวจะไปร้องเรียนคนที่ร้องเรียนคนที่ร้องเรียนพวกมึงนุ่น ไอ้สามชั้นกับร้อยเอ็ด ทำอะไรสามชั้นร้อยเอ็ดได้ไหมไม่ได้ เมื่อทำอะไร ไอ้สามชั้นกับร้อยเอ็ดไม่ได้แล้ว แล้วไปเล่นใครต้องเล่นบักไหล อืมอะไรอะไรก็บักไหล เพราะทำอะไรไอ้สามชั้นไม่ได้